สวัสดีทุกคนด้วยนะฮะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เกมMario The Cloud นะฮะ The Cloud หรือช่างแม่งฮะ เพราะว่าเกมนี้เป็นเกมที่โคตรโคตรโคตรเหี้ยเลยนะฮะ โอเค ก็ไม่รู้ว่าคิดยังไงถึงมาหามาเล่นนะฮะ เกมมันไลอย่างนี้นะฮะ ดูจากภาพนี้โคตรเหมือนจริงฮะ <laughs> กราฟิกนี่อ่ะ เอ้าแล้วมาให้มาทำไมตรงเนี้ย โอ้ ชีวิต อ๋อ อ้าวไอ้เชี่ยนึกว่าเหตุเอา อุ้ยอุ้ย ไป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 ไกลๆเลยไปไปไปเร็วๆดิเฮ้ยเหยียบแม่งอู้ คิดดูว่าถ้าเกิดผมเหยียบลงไปมันจะเป็นไงฮะ จะไปยุ่งเขาเลยฮะ จะหือเฮ้ย เบรกไม่ทันนะ ไอ้ เกมนี้มันไม่มีช่องเก็บตังค์อะ มัวแต่พูดกูลืมเลย อันนี้ไม่ต้องเก็บตังค์นะฮะเดินไปเรื่อยๆเลยฮะแล้วกูจะไป อ่ะนะกูลืมไปมันมีตรงนี้ไอ้ ชีวิตรันทด ดีนะฮะผมรู้ฮะ ผมไม่รู้ข้างหน้าไงผมรู้แค่ตรงนั้นจบพอ มึงเคยเดินให้มันพอดีไหมวะ มันแหลกๆไงไม่รู้นะฮะโอเคนะ มันตัวละครมันเหมือนลื่นๆเลยรู้ คือเอ้ยเดี๋ยวโดนอันนี้คือ เฮ้ยเหตุเว้ย เฮ้ย โอ้ยไอ มานะฮะโอ้โหเหยียบไปก่อน เอเซ่เอ้ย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 ใจเย็นใจเย็น โอ้ย เอ้ยมันโดดไม่ถึงหรอก เอ้า คุณจะรู้ไหมมันมีอะไรโอ้ย ก็ต้องมาเริ่มใหม่อีกชีวิต ก็ไม่รู้จะเก็บตังค์ไปทำไมนะไม่ต้องเก็บหรอกฮะเดินตรงไปเรื่อยก็พอชีวิตเราต้องตรงต่อไปฮะจะไม่หยุดนิ่งแค่นี้ฮะ แต่ถ้าเกิดขาหักก็หยุดนะฮะเดี๋ยวถุย มันมีตังค์ตรงนี้ มันเป็นบทเอ้ยไอ้ มันไหลมาก นั่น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  ไอ้ผ่านตรงนั้นผ่านตรงนี้เราก็ต้องผ่านสินะ อ้าวทำไมไม่ตายวะ เห็ดช่างแม่งฮะไม่ต้องสนแม่งนะ เอา ยังได้อยู่ ไปไปไปเซ่ โอ้ยโอ้ย ที่ผมเห็นอะไรตกปลา เฮ้ย save เย้ save แล้วเว้ย เฮ้ยดาว โดนไปเลย อ้าวโดนแล้วตายเหรอเอ้ยไอ้ไอ้ยาเตือ เดินตรงไปก็ได้นั่นกูลืมกู แม่งเอ้ย มันตรงเดิมโอ้ย จะมีพวกอะไรโผล่มาอยู่ไหมฮะไม่มีนะฮะ นั่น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 เอา แล้วให้กูไปไงเนี่ยโอ้ย ดูว่า อ่ะ เราจะไม่โดดลงไปเราจะไม่เหยียบไว้โอ้โอ้ นั่นไงกูก็ยังลืมโดดลงมา นั่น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 แน่นั่นแน่ไอ้ย่าอย่านะไม่ได้อย่างนี้แล้วฉันหรอกนะฮะ ตรงนี้เราก็ต้องอยู่ตรง นี่มัน มีตรงผ่านอยู่นี่นะ เราต้องโง่ตรงนั้น เอา กด ไอ้ที่กดเอง ไอ้อุ้ยอุ้ยอ่ะ เฮ้ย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 อย่ามาเข้า โอเค มันจะมีก้อนเมฆบรรลัยอยู่ด้วยนะเนี่ย จากหน้าตาซื่อๆของมันฮะ ไอ้ อะไรนักหนาจะผ่านอยู่แล้วเฮ้ย เอา นาตรงนี้มันมีตรงนี้มันมีเราจะผ่านได้ไหมเนี่ย อะเหยียบมันก่อนเนี่ยเอ้ยเฮ้ยดาวดาวอย่าเอือ โดดได้สองจังหวะด้วยนะฮะเกมเนี้ยสุดยอดโอ้ยก้อนเมฆ แน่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 เอ้ยก้อนเมฆก้อนเมฆ เอา นี่แหละ ก็ผ่านตรงนี้ได้เราก็จะผ่านแล้ว ปึ๊บเย็ดเช่ อ๋อ เอ้ย อะไรอีกวะเนี่ย มาดิมาดิ อ่ะ อ่ะ เมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้นนะเฮ้ยเจอฮืบโอ้โหเกือบ ฮืบ เอ้ามันจะมาตกตรงนี้อีก มันเหลือแค่จุดสุดท้ายแล้วสินะ ไอ้ลูกไฟตะไลกันนั่น นั่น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  คุณต้องมาเริ่มใหม่ต้องโอ้โห นั่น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 ไม่เป็นไรนะท่านผู้ชมผมพิวแล้วผมพิวแล้ว เรื่องนี้มันผมผ่านมาเยอะผ่านมาเยอะเลยเพิ่งเล่นเมื่อกี้นั่นแหละ นั่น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  บอกแล้วผมผ่านมาเยอะครับเรื่องนี้ผมเจอมาเยอะเรื่องเกียร์อะไรประมาณเนี้ย นี่โดดอึบอ้าวทำไมไม่มาวะ ฮึบ <coughs> เย็ดเคผ่านแล้วเว้ย เฮ้ย ต้องผ่านอะไรวะเนี่ย ธงกูไม่ต้องจับเหรอ จับธงกันดิ สบายสบายฮะชิวๆฮะเหมือนปอกกล้วยเข้าปากนั่นเองนะฮะ มีด่านสองด้วย มึงต้องให้กูเดินไปเองอีกเหรอกูก็รอคัดซีนไปไอ้ฉัน เข้าผิดช่องก็ตายนะฮะต้องมึงดู เอา อะไรของมันเนี่ย เอา โอเค เอา เมื่อกี้ตกลงมาตายเฉยเลย จุ อ่ะ จะฮือ จะฮือ จะนั่นนั่นนั่นแน่นั่นแน่มีลูกหลอกมีลูกหลอก เอาเวละ โอเค เราไม่รู้ครับข้างหน้ามีลูกอุปสรรคโอ้โห เฮ้ย เฮ้ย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 ไอเห็ดบันไลเห็ดบันไลอย่ามาใกล้กูนี่จับได้ปะโอ้ โหอะ ผมว่ามันก็กล้ามใหญ่เกินไปนะเฮ้ยจะฮืบ จะฮืบจะฮืบ ตอนนี้มันเป็นลูกหลอกอะเป็นลูกหลอกเอา เดี๋ยววะ นี่ ก็ยาวเหยียบแล้วปุ๊บมันก็จะแตกครับมันเป็นลูกหลอก เฮ้ย ตรงนี้นะฮะ <coughs> มันสามารถพลิกชีวิตเราได้นะ ไม่เอาละมันใหญ่เกินไป แต่ดูดิ ใหญ่ไปหรอ รีบโดนกลับมารีบโดนกลับมาโอเค ตกไปตายซะไอเหมียวเอ้ย สัตว์มีสองตัว อ้าว เดี๋ยวเอ้ยโดดโอ้โหเกือบ มีสองตัวฮะตัวนี้ อ้าว โอ้โห เอากำจัดเงินก่อนนะ กำจัดเงินบันไลนี่นะ โอเค โดดโดดก็มา โดดมาอีกรอบโดดก็มา มันมีกี่ตัวนะโดดมาเอาหมดแล้วเหรอ save โอเค save เว้ย เฮ้ย กูไม่เล่นไม่เลย